รู้กันยังครับผมวันที่1ที่ใกล้จะถึงนี้ก็รีแรงค์กันแล้วนะครับผมทุกคนอยู่แรงค์อะไรกันบ้างนะครับผมส่วนผมนะครับผมอยู่แรงค์ Grand นะครับผมแล้วคนดูล่ะอยู่แรงค์อะไรกันบ้าง1นะทุกคนแรงค์ Diamond นะครับผม2นะครับผมแรงค์แดงนะครับผม3นะครับผมแรงค์ Master นะครับผม4นะครับผมแรงค์ Grandmaster นะทุกคนทุกคนอยู่แรงค์อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม และจังหวะนี้ก็หมดไป1ตีนะทุกคนแอคไป1 step นะครับผมแล้วมีคนอยู่ด้านหน้าอัดตัวเหลืองเตอร์ไปไม่ down ทุกคนและเจ็บหนักแบบนี้ทุกคนเข้าชาร์จดีครับรออะไรแล้วก็ตั้ง ice wall ไปก่อน1 step นะครับแล้วก็พุ่งไปด้วยความมั่นใจกระโดดยิงเรียบร้อยครับยิงไม่โดนนะทุกคน ไอ้บ้าเออแล้วอัดตัวเหลืองเตอร์เรียบร้อยครับสุดท้ายศัตรูก็น็อกดาวน์ไป1นะทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมนะครับผมใครที่ชอบลงที่เดิมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าเห็นไหมครับผมนี่คือตัวเดิมนะทุกคนมันเลือกที่จะลงที่เดิมนะครับผมสุดท้ายก็โดนผมอัดตัวเหลืองเตอร์ไปแล้วก็ได้มาอีก1 kill นะทุกคนซึ่งหลายๆคนนะครับผมชอบลงที่เดิมผมก็เช่นกันนะครับผมไม่รู้เป็นโรคอะไรนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่ามาแจกคิวแล้วกัน หลังจากที่ทุกคนกำลังคิดนะครับผมว่าลงที่เดิมเพราะอะไรนะทุกคนเรื่องนี้ทุกคนไม่ต้องคิดนะครับผมเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นบางสถานการณ์นะทุกคน
Okay.
และก็ฝากถึงทุกคนนะครับผมที่ไม่มีเวลาเล่นนะทุกคนไม่มีเวลาไต่แรงนะทุกคนอยากขึ้นแกนต้นซีซั่นนะครับผมสามารถทักสอบถามแอปฟ้าตำนานสายฟรีได้เลยนะครับผม งานดีงานไวปลอดภัย 100% นะครับผมสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมว่าอยู่แรงค์อะไรกันแล้วครับ